I just wanna get high on my lover. Veo una muñeca cuando miro en el espejo. Kiss, kiss, looking dolly. I think I may go out tonight. I just wanna ride, get high in the moonlight.
I was lightning before the thunder.
Thunder.
Even on
เอโกะห้องน้ำว่างแล้วนะ
แม่เจ้าโว้ย
ฮะเมื่อกี้แอบซ่อนอะไรไว้เหรอ
เอ๊ะไมไม่มีอะไรหรอกจ้า
เอโกะร้องไห้เหรอ
ฮะอืม นิดหน่อยนะ คือว่าเคคุงแล้วเขาก็ลุยเดี่ยวเองเลยนะ
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
มันก็แอบรู้สึกเหงาเหงาๆนะ แต่อย่างน้อยก็ดีแล้วล่ะ ที่ได้ซื้อเสื้อผ้ากับมอบแว่นตาให้เพื่อเป็นกำลังใจนะเอออ้ายยายาอีจังยายาอีจัง
โอ้ โหโหโหเอาหน้าเอาหน้าไม่เห็นเป็นไรเลยอ๋อ
เออเคโทกะเคทาโร่อยู่ปีหนึ่งคณะอักษรครับ
เอโกะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์งั้นเหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
พอจะเข้าใจแล้วล่ะ หน้าต่างที่เปิดอยู่เยอะๆนี่ก็คือ ตัวจับภาพและดักฟัง ชีพจร การหายใจ อุณหภูมิ และโปรแกรมระบุตำแหน่งเพื่อติดตาม มีกล้องติดเอาไว้ที่แว่นตาที่มอบให้เขาก่อนหน้านี้ ใช่ไหมล่ะ เอโกะชอบเคทาโร่งั้นเหรอ น่าขยะแขยง
อืม
จะชอบแค่ไหนก็น่าขยะแขยง ไปเอาของแบบนี้มาจากไหนเหรอ
ทำขึ้นมาเอง
สุดยอด แต่ก็น่าขยะแขยง つは夕方に捕まえたやつ。そして愛の目の星が消えたのがこいつを捕まえたからであれば。
災いに気をつけろ。お前の居場所が。
แพ้ให้กับเทพเจ้าโลลิคอนหรอกนะ
ก็ไม่เห็นว่าผู้หญิงนมเล็กจะมีคุณค่าตรงไหนแต่ก็ย่อมได้ตรงไหนแต่ก็ย่อมได้มาสิ
หนูไม่คิดว่าจะแพ้ให้กับเทพเจ้าโลลิคอนหรอกนะ
Иду за баблом, от сарая до хором, из деревни как барон, я иду за баблом. Топ, топ, Эминем, Джей Кол, my first name rock, нахуй рок-н-ролл.